วันนี้จะพาแพรวมานวดแผนไทยครั้งแรกนะครับ นวดแผนไทยนี่ดีมากเลยนะ เป็นนวดเพื่อสุขภาพไง นวดก็สบายตัวขึ้นนะ แต่ก่อนสบายก็จะโดน เป็นการนวดที่ขึ้นชื่อเรื่องความเจ็บปวดรวดร้าว
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยพูดเล่น
ABCs with the YZ. I paint with different colors and never in the lines. There isn't any other. I am the prototype.
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง P&O Channel นะครับ วันนี้ก็เป็นวันปีใหม่ก็ Happy New Year กันทุกคนนะครับ สวัสดีปีใหม่ <laughs> วันนี้จะมาทำอะไร
นวด
โอ้วันนี้จะพาแพรวมานวดแผนไทยครั้งแรกนะครับ แพรวเคยนวดไหม ไม่เคยใช่ไหม นวดแผนไทยนี่ดีมากเลยนะ เป็นนวดเพื่อสุขภาพไง
อืม
ปวดหลังอะไรเงี้ย คนเราเนาะ เป็นนักศึกษาหรือไว้ทำงาน เป็นออฟฟิศซินโดรมก็มานวดก็สบายตัวขึ้นนะ แต่ก่อนสบายก็จะโดน เป็นการนวดที่ขึ้นชื่อเรื่องความเจ็บปวดรวดร้าว
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยพูดเล่น ไม่มีอะไรหรอก ไม่รู้สึกอะไรเลย สบาย
สบายเลยใช่ไหม มันไปสบายเหรอ
ไปสบาย แต่ว่าอะไรเขาก็ตายกันหมดแล้วแต่อย่างนั้นน่ะ โอเคเดี๋ยวไปร้านนวดเลยดีกว่า
อืม
นวดต้อนรับปีใหม่ <laughs> ไปลองดู
อืม
พร้อมนวด เปลี่ยนชุดแล้ว ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เหรอ เขาจะรู้ไหมล่ะเขาตัวอย่างนี้แหละ free size <laughs> โดนนวดตีนอยู่ หรือ จะหลับ นอนไปเลย นวดแรงๆเลยปะ
A few moments later.
เป็นไงเธอ ฮะ ชุดแดง
สีสวยกว่า
เหรอ
2 hours later.
เป็นไง
ปวดมาก
เจ็บไหม
เจ็บบางจุดอะบางจุดแต่บางจุดมันก็สบายแต่หลายจุดอยู่นะที่มันเจ็บอะ
เสียงดัง <laughs> คิดไหมว่ามันจะเจ็บขนาดนี้
ก็ไม่คิดจะเจ็บขนาดนี้มันแบบนวดแบบทั่วตัวเลยแบบหัวคอตัวแบบโอ้โหยิ่งแขนอะโอ้โหเหมือนแขนจะหลุดอะ
เขาได้ยินเธอร้องด้วย ตอนป้าเขาดัดอะร้องแหละอ้า
เออโอ้แต่พอนวดเสร็จมันก็สบายนะมันก็ไม่เป็นไรแล้วมันก็ไม่เจ็บแล้ว
โอ้ แล้วมันเจ็บตอนนวดไงเดี๋ยวมันจะสบายตอนนวดเสร็จแล้ว คิดว่าป้าคนนี้นวดเจ็บระดับที่เท่าไหร่
มันก็ บางจุดมันก็จะ ระดับเต็มที่เท่าไหร่
เต็ม 10เต็ม10อ่ะ
ระดับ สัก 7
7เขาบอกเลยป้าคนที่นวดเธอนวดเจ็บมาก <laughs> เคยมานวดกับป้าอยู่
แล้วเธอ
ฮะ
แล้วเธอให้เท่าไหร่
8แล้วกัน <laughs> เออ
ป้าของเธอละ
ไม่นึกว่าอะไรพาแฟนมาแกงหรือว่าแกงตัวเองก็ไม่รู้
แต่ถ้าเราสองคนไม่ค่อยเหมือนกันอะบางท่าคือแบบเขาก็ไม่นวดแบบเธออะ
อ๋อไม่เหมือนไม่เหมือน อะไรวะ ของเขามันเข้าไปนวดแผนไทยเหมือนกันนะครับแต่ว่าอยู่ดีๆก็โดนอัปเกรดเป็นนวดน้ำมัน
อืม อืม
เขาบอกเพราะว่าหน้าตาดี
ไม่เกี่ยวแหละไม่เกี่ยวแหละ
เกี่ยว
ไม่
<laughs> ไม่เกี่ยวละ
ไม่เกี่ยว
ไปจะมาอีกไหมนวดแผนไทย
ถ้าไม่นวดแต่เท้าก็พอแล้วไม่เอาทั่วตัวไม่ไหว
<laughs> อะไรวะ
แบบโอ้นวดแบบหัวนวดหน้าผากโอ้โหนวดทุกอย่างเลย
เขาจะเรียกว่านวดตัวเหรอ
นี่ถ้าทำจมูกมานี่คือทะลุแล้วนะจมูกทะลุคางก็เหมือนกัน
เวอร์เวอร์
ไม่แน่ไม่แน่
เออ เป็นการขึ้นปีใหม่ที่ เจ็บปวด
เธอปวดเมื่อยมาหลายวันแล้วไงนี่ไงมานวด
<laughs> นี่ไงนวด
ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นนะดีขึ้นนวดแผนไทยคือดีมากนะคือมันจะหายปวดหายปวดไปหลายๆอย่างเลยพวกแบบที่เมื่อตึงๆอะไรเงี้ย ก็อย่างที่บอกใครเป็นออฟฟิศซินโดรมคือ แนะนำแต่ก็เจ็บหน่อยนั่นแหละเออ
เธอเธอก็เธอเคยนวดหลายครั้งแล้วไม่ใช่
ทนหน่อย เออ
ไม่ใช่ครั้งแรกนี่เขาเนี่ยครั้งแรก
เอาหลายครั้งแล้วก็ไม่ได้ดีขึ้นหรอกมันก็เจ็บอยู่เหมือนเดิมนะ
เอา
<laughs> แล้วยิ่ง
เสียงกระดูกดังกรอบกรอบ
เออ
สองข้าง
ตอนเขาดัดอะ
ของเขาไม่มีเสียง
แล้วยิ่งตอนเขาดึงเส้นนะคือกรีดเส้นแบบอือหื
อืม
อ สะใจสะใจเขาไม่ใช่สะใจเราเราเนี่ยเจ็บ หน้านี่คือแบบ
แต่เขาก็ไม่ได้สนใจแล้วก็นวด
เนี่ยเขาก็ทำต่อไปนวดต่อไป ป้าคือแบบเพชฌฆาต
อืม
<laughs> ระบมกลับไปกินยาแก้ปวดเอาไหม
เวอร์อันก็เวอร์
ผมไม่ชอบตอนกรีดเส้นหรือแบบตอนแบบดัดเส้นเลยอะแม่งแบบ
อืม
เจ็บมาก แต่ก็ถือว่าสบายตัวขึ้นนะใครอยากมาลอง ก็ลองดูถ้าเกิดใครยังไม่เคยลองนวดแผนไทย
ก็ลองดูมันก็สบาย
<laughs> มาอีกไหม
ไม่
ไม่มาแล้วเหรอ เอาไหนบอกนวดสบายตัว
<laughs> โอ้ย ก็เขาไม่ได้ปวดเมื่อยเหมือนเธออยู่แล้ว
<laughs> อ่ะ
อันนี้คนปกติมานวดก็ทรมานมาทรมานเข้าใจไหม
ปีใหม่ก็เนี่ยมีอะไรจะพูดไหมปีใหม่มีอะไรจะพูดไหม
ปีใหม่ ก็ขอให้ทุกคนที่ติดตามช่องเราก็ติดตามเราตลอดไปนะคะ อยู่กับพวกเรานาน
<laughs> โอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วย ไปแล้ว บ๊ายบาย
Moonlight eyes you are real right now.
You look into my eyes and felt a feeling that nothing got it feel like a slim night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah.